ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นเล็กของช่วงเช้าวันนี้ครับก็ขอสวัสดีทุกคนในช่วงเช้าและช่วงเที่ยงของวันนี้กันหน่อยครับมากันทางฝั่งของทางด้านโค้ชโจธีระศักดิ์โพออนกันหน่อยครับเตรียมที่จะฟอร์มทีมสตาร์ไปประจวบเพื่อดึงเพื่อนร่วมทีมชาติยุคเดียวกันเข้ามาร่วมงานในพีที ประจวบ FC แหละครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีครับก็ได้ออกมาเผยโฉมที่มาของโค้ชโจเลยครับกับการเข้ามารับงานคุมทัพต่อพิฆาตพีที ประจวบ FC ในฤดูกาลใหม่ 2022 ที่รออยู่นั้นครับนำทัพโดยทางด้านโค้ชโจธีระศักดิ์โพออนนั่งกุนซือใหญ่ส่วนสตาฟโค้ชครับจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เคยรับใช้ทีมชาติมาด้วยกันอย่างทางด้านสุธี สุขสมกิจและทางด้านโค้ชอ้วน วัชพงษ์ กล้าหาญและทางด้านจักรพงษ์ใหญ่โตนั่นเองนะครับโดยขณะที่ทางด้านตัวของโค้ชโจนั้นครับได้เริ่มฟอร์มงานทีมงานเป็นที่เรียบร้อยครับและอยู่ระหว่างการเตรียมแผนงานโดยเฉพาะตัวผู้เล่นว่าจะใช้งานใครบ้างเพื่อเสนอกับบทเรียนของทีมพีที ประจวบโดยเมื่อทีมภายใต้การคุมทัพขนาดนี้ครับของทางด้านโค้ชหลังอิสระศรีเทโรจะเสร็จสิ้นภารกิจศึกลีกครับและทีมงานของโค้ชโจก็จะเข้าไปคุมทัพฝึกซ้อมเต็มรูปแบบทันทีเลยครับและสำหรับหนึ่งในนักเตะครับที่มีกระแสข่าวครับที่หมายปองของโค้ชโจนั้นครับก็มีชื่อของทางด้านลอสซิมี่คราโบเอในลุกจากสุพรรณบุรี FC อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันทางฝั่งของตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวหรือประโคมข่าวนะครับว่ามีเอเจนต์เตรียมที่จะนำ2สตาร์ดังในยุคก่อนครับอย่างทางด้านเคาคูและเฮอร์แมน comeback ค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งแหละครับอย่างไรก็ตามครับทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับได้รับรายงานมาว่ามีเอเจนต์ที่กำลังจะนำอดีต2ดาวเตะจากทวีปแอฟริกากลับมาค้าแข้งในลีกของเมืองไทยอีกครั้งนั่นก็คือทางด้านคริสเตียน เคาคูกองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์ครับวัย 31 ปีอดีตค้าแข้งกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อปี 2010 ที่มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกเมื่อปี 2010 และ 2012 ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านทรูโดยค่าตัว 10 ล้านบาทและจากนั้นครับก็ย้ายไปอีกหลายสโมสรในลีกยุโรปครับทั้งทางด้านสาธารณเช็กและอาเซอร์ไบจานซึ่งเวลานี้ครับเขาก็อยู่ในทวีปเอเชียกับทีมอย่างทางด้านบังกลาเทศโปลิส FC ซึ่งถือว่าเป็นคำรบที่2ครับของเขาหลังจากย้ายมาเมื่อปีของทางด้าน 2021 เดือนเมษายนก่อนที่จะแยกทางกันในอีก 4 เดือนต่อมาและเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาครับก็ได้เซ็นสัญญา comeback ไปสู่สโมสรดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ และอีกหนึ่งคนครับก็คือหนึ่งในตำนานเกมรับที่ทุกคนน่ารู้จักกันดีครับที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคบุกเบิกของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เทคโอเวอร์มาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั่นก็คือทางด้านอีฟเอควาล่าเฮอร์แมนหอกชาวแคเมรูนวัย 32 ปีครับโดยเวลานั้นครับเขาก็มาพร้อมกับผู้เล่นอย่างทางด้านอัมบรินทร์ยาวดำธีรทรบุญมาทันวิรยุทธ์จิตขุนทศลังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคอภิเชษฐ์พุทธานและศิวรักษ์เทศสูงเนินซึ่งมีส่วนพาทัพปราสาทสายฟ้าครับครองแชมป์ลีกเมื่อปี 2011 และลีกคัพ 2012 อีกด้วยเลยครับและต่อมาครับก่อนที่เขาจะครับก็จะย้ายไปอยู่กับทางด้านฉงจิงลีฟาน FC ทีมในไชนีสลีกวันของประเทศจีนเมื่อปี 2012 ซึ่งเขาเองครับเคยปัดข้อเสนอทีมจากอิตาลีมาแล้วครับโดยเวลานี้ครับทางด้านเฮอร์แมนก็เล่นอยู่ในลีกแคนาดาซึ่งเอเย่นก็หวังว่าจะพาทั้งสองคนกลับมาค้าแข้งในเมืองไทยอีกครั้งเพราะด้วยอายุที่เพิ่งจะ 30 ต้นๆเท่านั้นแต่ว่ายังไม่มีทีมไหนตอบรับกลับมาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านสุพรรณบุรี FC กันหน่อยครับเมื่อบอร์ดบริหารของทางด้านสุพรรณไม่ขัดใจแฟนบอลเลยครับเตรียมที่จะขับอเดพ้นออกจากทีมเลยครับและยืนยันว่าบิ๊กท็อปครับหนุนทีมมาโดยตลอดเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับบอร์ดบริหารของสุพรรณบุรี FC ครับเตรียมที่จะถกอนาคตทิศทางของทีมในฤดูกาลหน้าเร็วๆนี้แหละครับหลังจบภารกิจฤดูกาล 2021 เป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อล่าสุดเพิ่งตกรอบรอบรองช้าง FA ครับไปด้วยการแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสนุกสมศักดิ์ศรีไป2-3 เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยบอร์ดบริหารครับก็รู้ปัญหาเลยครับว่าโดยเรื่องของศรัทธาแฟนบอลที่ไม่ต้องการให้อเดบาโยกุนซือชาวไนจีเรียครับข้องเกี่ยวกับทีมอีกต่อไปและคาดว่าจะหากุนซือคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนแหละครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังเสร็จสิ้นภารกิจฤดูกาล 2021 ครับโดยการตกรอบรองถ้วยช้าง FA ครับแบบสู้สมศักดิ์ศรีแพ้บุรีรัมย์เต็งแชมป์ไปสนุก 3-2 เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับโดยทางด้านโค้ชปราคาบครับหรือทางด้านสถาพรวาจาคำสตาฟโค้ชของทีมครับก็ได้ออกมายอมรับระหว่างแถลงข่าวหลังจบเกมเลยครับว่าอนาคตทิศทางของทีมจะเดินทางไปแบบไหนคาดว่าเร็วๆนี้ครับบอร์ดบริหารของทีมจะเร่งประชุมหารือกันโดยเร็วที่สุดโดยขณะนี้ครับบอร์ดเองครับก็ทราบถึงปัญหาของทีมโดยเฉพาะศรัทธาแฟนบอลครับที่ปฏิเสธไม่ต้องการให้เดบาโยกุนซือชาวไนจีเรียอยู่กับทีมต่อไปนั่นเองเลยครับโดยบอร์ดบริหารของทีมครับก็จะทำตามความเรียกร้องของแฟนบอลอย่างแน่นอนโดยจะไม่ให้อเดบาโยอยู่เกี่ยวข้องกับทีมอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนก็ตามส่วนจะได้ใครเข้ามาคุมทีมนั้นครับคงต้องรอมติของบอร์ดบริหารอีกครั้งเลยครับโดยนอกจากนี้ครับทางด้านโค้ชสถาพรครับยังกล่าวว่าที่ผ่านมานั้นครับทีมไม่ได้มีปัญหาภายในทีมแต่อย่างใด โดยเฉพาะเรื่องของเงินเดือนของนักเตะและทีมงานทุกคนครับออกตรงเวลาทุกเดือนไม่มีติดค้างหรือจ่ายไม่เต็มซึ่งแม้ว่าคุณท็อปวราวุธครับท่านจะไม่ได้เข้ามาดูแลทีมอย่างใกล้ชิดแต่ท่านก็ยังคงให้การสนับสนุนทีมเป็นอย่างดีมาโดยตลอดให้คนใกล้ชิดมาดูแลทีมตลอดและยืนยันครับว่าแม้ว่าทีมจะตกชั้นไปเล่นในลีกรองไทยลีก2ในฤดูกาลหน้าแต่ทีมครับก็จะส่งทีมช้างศึกยุทธชีเข้าร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอนและจะพยายามกลับเข้ามาสู่ไทยลีก1ให้ได้เร็วที่สุดแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ